สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวมนต์จะสิพาเฮามาเฮ็ดหยังอีกบาดนี้
แบบนี้จ้ะ
ไปพี่น้องเฮา
จ้าใหญ่จ้ารู้จะเอาเมตรเมตรยังไง
เอาหาเอาหาสิบหาสิบเซน
<laughs>
จ้า
สี่เป็นแปดแปดพอเนาะ
ครับ พาพี่น้องเบิ่งเสือกดูครับ
อันนี้อันนั้นขายบ่ค่ะ
โอ้ยคือพ่อเรียนเบาแต่เป็นเด็กน้อย
ตะนางเล็กนะตะนางเล็กมีบ่ค่ะ
ได้แล้วค่ะ ตะนางเล็กคือหยัง
ตะข่ายตะข่ายรั่วนะครับ
ตะไคร่ตะนางเขาเอิ้นนะ
ตะข่ายรั่วสวนครับผม
ตะไคร่
อ๋อมีค่ะ
อ๋อ
อันเม็ดเท่าไหร่นะพ่อเม็ด
<laughs>
มีสูง
ห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
เมตรหนึ่งเมตรห้าสิบ
เอาเม็ดห้าสิบค่ะ
เมตรห้าสิบแต่ความยาวมันมีบ่สิบห้าเมตรครับผม
อันม้วนม้วนละเท่าไหร่คะ
ม้วนหนึ่งบ่ค่ะถ้าพันหายพี่ <laughs> เมตรห้าสิบอยู่ที่พันพันสี่ค่ะ
เม็ดห้าสิบ พันสี่ร้อยอ้าวแพงแท้
จ้า
เดี๋ยว
ตามันถี่นะคะ
เออ
เดี๋ยวดูของก่อนนะคะ
ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งก่อน
ได้เลยค่ะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวขอชมก่อน
แม่นมัน
ถ่ายถ่ายไปด้วย
บ่แม่นหยังเอื้อยขอเราเคยมาซื้อนำเพิ่นแล้ว <laughs> ครับ
ไปเลยค่ะ
เออครับ เออ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งร้านนี้เคยขอเอื้อยแล้วถ่ายแล้วเด้อพี่น้องเฮาบ่แม่นเฮาถ่ายมั่วนะแม่เนาะ ไปขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อ
อันนี้ความยาวเท่าไหร่คะ
อันใดจ้ะ
อันนี้ความยาวเท่าไหร่
บ้านหนึ่งสียาวอยู่สิบเมตรจ้ะ
เฮ้ยแม่หมา
อ๋อ
สูงเมตรห้าสิบ
หมาเด้อ
อันนี้เมตรห้าสิบ
จ้ะ สูงเมตรห้าสิบบ้านหนึ่งจะยาวอยู่สิบเมตรใส่หลายป่ะจ้ะ
โอ้มันก็ความถี่ความนั้นก็ส่ำกันกับซุมนั้นโอ้อันนี้ถี่กว่านี่แม่
ไม่เราเอาตัวนี้แหละ
บ่ อ๋ออันนั้นเมตรห้าสิบติครับอันนั้นน่ะ
อืม
จ้ะ
เอาสองม้วน
อืม
พอดีมันไม่พอที่สวน
อันนี้ม้วนจักบาทนะครับ
พันสี่
ตัวนี้พันสี่จ้ะ
พันสี่ เมตรห้าสิบคือกันเนาะ
จ้ะเอาอันนี้ไปอ้อมขั้วแบบนี้เลยบ่
เออ อ้อมอ้อมอ้อมรั้วสวนครับผม
เอาหัวสวน
เอา
พอดีมันบ่พอ
บ่ได้เอาแบบนั้นบ่จ้ะ
ไหนเออเอาเอาเอาตกลงแม่เอานี่เห็นบ่ เอาสองเอาสองม้วนให้เพิ่นเอาไปใส่รถให้เด้อครับ
เอาเอาใส่รถให้
จ้ะจ้ะ
ครับ
โทนี่
จ้ะอันนี้อันละเก้าร้อยจ้ะ
โถส้วม
เก้าร้อยกับพันเอ็ดจ้ะทงมันสิใหญ่กว่ากันจ้ะ
นี่ อ๋อ
ก็ได้ดีกว่ากัน
เอาก็มันก็ต้องตัวแพงกว่าหมดแล้ว
แต่ละมันก็สิใหญ่กว่าจ้ะ
พ่อจะเอาแบบนี้ไหม
อ่ามันอันแม่แม่ครัวเจ้าก็เบิ่งเอาเจ้ามักแบบใด
อันนี้สิเห็ดถุงข้างนอก
ตัวเว้าในอ้ายก็เว้าตามตัว <laughs> เออเอาเป็นว่าเจ้าตัดสินใจเอา เจ้าก็คำนวณเบิ่งเงินในกระเป๋าเจ้า
เอาแบบ
<laughs> แล้วเจ้าก็คำนวณเอา
แบบนี้นะจ๊ะ อันนึงนะจ๊ะเนาะ
เออเอานี่
แล้วท่อล่ะท่อ
เอานี่
พอทรงหมดนะ
ค่ะต้องให้ส่งมื้อนี้เลย
ว่าจะอันพอทรงอัน
ทอทรง
น้ำหมดปะจ๊ะ สี่นิ้วนี่ปะจ๊ะ
จ้ะ
อืม
โถ นั่งราบสูง อันละพันเอ็ดนะจ๊ะใหญ่
ส้วม
อันกาสรุปแล้วเราเอา อัน ท่ออันวงกลมมันน่ะเนาะ
ปอกส้วมจักปอกค่ะ
จักท่อ เออบอกเอื้อยอ้ายก็บ่อ้ายก็บ่จักชื่อมันเขาเอิ้น
มันความความสูงมันเท่าไหร่คะบอก
ท่อส้วมบ่ล่ะ
ห้าสิบเซนเอาแปด
จ้ะปอกส้วมแปดฟ้าเลยค่ะ
แล้วก็ฝาอันหนึงเขาบอกเอาฝาอันหนึ่งครูครูให้
เขาให้เจ้าของค่ะเขาให้เจ้าของให้จักบอค่ะ
ห้องอันห้องเดียว
ฟังลึกแปดเส้นเอ่อแปดทอเลยบ่ค่ะ
ห้องเดียว
เออมันคือสิใช้หลายแท้แหมความลึกมันลงไปแปดเลยเหรอ
เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่คืออันแหม
มัน มันสูงห้าสิบ ก็ต้องมีฝาสองฝา
ต้องใช้ฝาสอง
จ้าเป็นสองหลุมนะคะ
เออเออฝาสอง
อืม
เพราะว่าเขาสิเฮ็ดแบบถาวรเลยแม่พ่อ
อ๋อครับแล้วแต่เอา
อืม
ปอกแปดฝาสองหัวส้วมนะคะส้วมหัวส้วมฐานใหญ่อันนึงเนาะเขียดเนาะ
สร้างเพิ่น
จ้ะ
จ้ะแล้วก็อะไรนะ
ราคาแอมทั่วจ้ะ
เมตรห้าสิบสอง
เมตรห้าสิบ
<laughs>
ม้วน
อืม อันเอาง่ายๆมันเป็นห้องน้ำแบบว่า อันอันเจ้าสิใส่หม้องอันล้างอุจจาระลงไปนะเอาง่ายๆสองสองอันเลยแม่นบ่
ใช่ มันจะได้ทนมันจะได้ไม่เต็มง่าย
อ๋อ อ๋อโดนว่าซั่นเถาะ
เออ
อันละสี่เออ
อันละสี่ค่ะก็คือเขาทำสองหลุมนั่นแหละ
เออ
พองอได้แล้วบ่ค่ะ
อืม
อันบอกค่ะ เอาคำนี้เพิ่นบอกค่ะเอาคำนี้
เออแล้วแล้วก็อันนั้นเดี๋ยวนี้
พอทรง
มันบ่มีท่อที่อันไหลจากส่งจาก
ไม่เดี๋ยวช่างเขาเอามาเองใช่
เอามาเองใช่ไหมครับอ๋ออืม
เราแค่ซื้อตรงนี้ให้เขาไป
โอเค
ทรายหลังคิว
ซื้อละแปดท่อกับฝาสองฝา
แล้วก็หัวส้วมแล้วก็ตะข่ายนะคะ
อืม ครับ
บลดเลยบอกค่ะตะข่าย
มันมันเป็นเคลือบอย่างดี
<laughs> อาครับ
ตาสีนะแม่
แมนยูนู้ซื้อลั่นนะมันก็ ลดก็ไม่เป็นไรเราก็ต่อต่อไปนะลดได้ก็ดีลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอเคสรุปแล้วพี่น้อง เออเอาเอา
คนซื้อก็ต้องขอ
เออเอา นี่พี่น้อง
บ้านโนนสะ
เอออันนี้แหม
ตำบลสำอางเมืองบ้านบ้านโนนสะอาด
บ่าวเพชรอยากเอาไปอั่น อัน
บ้าน
หาไต่กบไต่เขียดเด้เนาะเออร้านเพิ่นนี่ขายหมดทุกอย่างเด้อพี่น้องแม่นหมดพุ่นน่ะเลื่อยอุปกรณ์เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานครบหมดคู่ถังกะละมังให้น้องเพิ่นเว้ากับอั่นอ่าแม่ค้าเพิ่นก่อนมีหมดพี่น้องบ่าวเพชรเลยมาถ่ายรีวิวให้เบิ่งไปอู้เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นน่ะ
กินไปเดินไป
มีของมันมอตงมอเตอร์พี่น้องพวกนั้น
มีสี่รายการนะคะมีปอกสวมมีฝา
ครบหมด อันนั้น
ส่วม
เพิ่นเคยไปส่งเที่ยหนึ่งอยู่แต่กี้ครับ
เออส่งกันได้
ที่สั่งอิฐสั่งทรายสั่งปูนตอนนั้นไหม
ได้เลยค่ะอย่าลืมเก็บบิลไว้นะคะเด้
ครับผมอยู่คำอาห้วนครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ
ครับครับ
ห้าพันหกสิบบาท
รวมทั้งหมดนะ
แม่นจ้ะ
จ้ะ
โทรมาก็ได้เด้อจ้า
อันอัน อันตะข่ายให้เพิ่นเอาขึ้นเลยเด้อค่ะสองอันนะ
ที่หนึ่งแย่เคยเอาให้แล้ว แต่ว่า <laughs> ผมเฮ็ด
ยังไงจ้ะ
เสียเอิ้นเหียอะไรบ่
โทรมา
ตะกี้เป็นแผ่นสีชมพู
ได้
เออ
อันนั้นเอาขึ้นเลยค่ะเพราะว่าจะเอาไปทำเอง
ได้ค่ะ
เอ่อ
ตัวแอมขั้วในรับไปแล้ว
จ้าจ้า
อืม
จะเหลือปอกสวมมีฟ้าแล้วก็หัวสวม
ครับ
ค่ะค่ะหัวส้วม
ครับ เออเจ้าของร้านมันก็ดีดีบ่าวเวทขอถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ขอซะก่อนเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าสุดลวดมาถ่ายเลยเด้อ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
โปรโมทไปเลยค่ะ
<laughs> แม่น
ขอบคุณค่ะที่อุดหนุนจ้า
เออขออนุญาตเพิ่นละอยากให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำซื่อๆดอกครับ
ทางคุณมีถังน้ำอยู่นะครับ
โอ้ครับครับเดี๋ยวก่อนได้
ถังน้ำ แท่นน้ำที่เฮ็ดให้แล้วนะครับ
โอ้
กับแผ่นโซลาร์เซลล์
โอ้ครับผม อันนี้เราก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนพี่น้อง
และแผงมือสอง
ครับ เอ่อบ่าวเพชรก็บ่กล้ามาสลูสลูของเพิ่นดอก
ถ้าผู้ใดอยากได้น้ำให้น้ำหน้า
โอ้ครับอ้ายเดี๋ยวถ้าเกิดผมอยากได้ผมสิมาเอาเด้อ
ครับ
ครับครับ <laughs> เอาบัดนี้แม่ทั้งหมดจักบาทเจ้าซื้อมื้อนี้
ห้าพันห้าพันหก
อ่าห้าพันกว่าบาท เดี๋ยวกันขาดเหลือจังได๋เราจั่งแล่นมาใหม่มันก็บ่ได้ไกลเออครับ
ห้าพันหกสิบบาทค่ะ
โทรมากันได้ครับทอด้
โอ อ้ายไปส่งเลยแม่นบ่
ครับผม
ถ้าเกิดมันน้อยๆไปส่งอยู่บ่สมมุตินะ
ส่งอยู่ครับส่งฟรีครับ
โอ้ครับขอบคุณครับ เออแม่นอยู่บัดนี้โทรมาเลยบาด
โทรมาครับย่ำใดกัน
มีหยัง
ทุจ้าทุจ้าก่อน
ครับ
จ้าค่ะ
รู้จักเด้อ
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอ <laughs> ครับขอบคุณครับ ไปฮะนี่เฮา
ไปแล้ว
ไป
ขึ้นรถเดี๋ยวให้สนุกนะ
ไปไปไปถ่ายอยู่นั่นพุ่นล่ะบัดนี้เนาะ
จ้ะแล้วให้คนเอาขึ้นรถให้
เออครับ ขอบคุณเด้อเจ้าของร้าน
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะยินด
<laughs> ครับครับ ครับผมขอบคุณครับ
ี
อันเฮ็ด YouTube อยากถ่ายไปลง YouTube เพิ่นซื้อดอก ครับ ไปนี่แม่เฮาแม่มาเบิ่งอันนี้ก็นานอ้ายแล้วว่ามีฮอดถังน้ำเดี๋ยวมาเบิ่งถังน้ำเร็วถ้าเกิดในมื้อหน้าเจ้าอยากเฮ็ดถังน้ำมันต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วล่ะเจ้าเฮ็ดเฮียนแม่นบ่ล่ะนี่พี่น้องมาเบิ่งถังน้ำครับผมอ้ายแล้วบอกมาเบิ่งอีโอ้อิฐอัน อันนี้ก็เป็นปูนเขาเจ้าใส่ปูนอินทรีย์อิฐบล็อก นี่ถังน้ำถังน้ำเจ้าเอารุ่นใดแม่ถังเจ้าน่ะเอาเบิ่งดู <laughs> คันเฮียนเฮานี่มันสิประมาณเท่าใดแม่เจ้าว่า
เพื่อนยัง
เอาเฮียนเฮามันต้องใส่ถังมันนี่คือกันเด้หรือว่าไอ้ตีบเราจะจัดการให้เลยพี่บอสเฮาน่ะ
ซื้อเอง
ซื้อเองคือเอา
<laughs>
เอาแม่เบิ่งไว้ดูเจ้าจะประมาณใด
ประมาณนี้แหละเขาก็ใส่ใหญ่ดอก
บ่เด้กันประมาณข้างหลังน่ะพอดีมันถังจักพันจักหมื่นน่ะเจ้าว่านี่น่ะ
บ่แพงดอก
แม่นบ่
ห้าหกหมื่นค่ะ
แต่ว่าไอ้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 
<laughs> พี่น้องฟังดีๆนะบ่แพงดอกค่ะหกหมื่นเราอยากจะเจอ
<laughs> ครับ เออ
อ่า
ขึ้นได้บ่เอาฟ้าท้ายลงให้แย่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมพี่น้อง ขึ้นรถแล้วมันบ่พอต้องมาเอาอีกครับผม แต่ว่า อันนี้เขาซื้อแพงก็เขาว่าแต่เก่าเขาสั่งหลายม้วนเนาะ อาการซื้อเป็นม้วนในม้วนละพันสี่หมดเลยพี่น้อง แต่ว่าการเขาซื้อแบบสั่งเลยมันเพิ่นลดให้เหลือม้วนละเก้าร้อย แต่ว่าการเขาซื้อแบบนี้เนี่ยมันอีพันสี่ครับผม ไปขึ้นรถ นี่พี่น้องถ้าบ่ได้เบิ่งคลิปนี้อยู่แถวมุกดาหารหรือแถวใดก็ มาซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อมีแผงโซลาร์เซลล์พร้อม โอ้ยถังน้ำยังมีข้อมูลร้านปวีนาพาณิชย์ อ่าบ่าวเพชรมาใส่บริการน่ะสุดยอด แม่แต่ว่าถังอันโถโถอัน อันนั้นน่ะเจ้าจะใส่ความกว้างความยาวเท่าใดทอของน้ำเจ้า
ฮะเด้ฮะเด้ซ้ำนั้นแต่บ่มีอันแต่มันบ่ได้ตันแบบนั้น
อ๋อให้เปรียบเทียบซ้ำอันอยู่เสาไฟฟ้าเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ โอ้มืดตึ๊บพี่น้อง อาจารย์เอ๋
ไปแล้วพี่น้องเมื่อค่ะบัดนี้
ครับผมอันนั้น
ต่อต่อจนปากเปียกพี่น้องลดให้อยู่ห้าสิบ
<laughs> ธรรมดาละเพราะว่า เพราะว่ามันบ่ได้สั่งหลายแต่เขาห้องจังเป็น
รถก็เอา รถก็ดีบ่รถก็บ่เป็นหยังเฮาก็ขอต่อไปล่ะจ้าเพิ่นก็ว่าดีดีเด้อพี่น้องจ้าร้านเพิ่นนั่นก็ได้
อ่า แม่น
อืม เอื้อยแล้วเอาขึ้นให้
เอาวันนี้ก็เอาแย่ขึ้นไหนเรียบร้อยแล้วเอา เอาเอากระจกลงบอกแย่เดินเดินได้ไปวันนี้ขอบคุณแย่นะ
ขอบคุณค่ะ แล้วแล้วบ่ค่ะ
วันนี้ก็จะเดินทางกลับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก
แล้วเรายังเห็น
subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์สำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ